อ่า น้องลีนจับรองเท้าสองมือ
ปิดตาหน่อยลูกหนึ่ง
อีกอ่ะครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยน
นี่ขาฉับ
อืม
ไม่รู้ เอา
โอเค เออ พอแล้ว พอแล้ว มา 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 อืม อีกข้างนึง
เอาไปโดนน่ะลูกนี่ไม่
มา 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 โอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอ้ย แค่นี้ก็ต้อง
อันนี้
แค่นี้ก็ต้องอิจฉากัน โอ้ เดี๋ยวตีคนให้ดู
เอาไปค่ะ
นลินก็ดูสิครับ ตาดู นี่ โอเค ลากมา
แม่
กระเป๋า
จะเบา
กระเป๋านลินอยู่ไหน มาเมียมาลุงใส่หลังรถให้ น้องลินนั่งลง นเรน นเรน น้ำร่วง กระป๋องน้ำร่วง
น้ำ ไปแล้วนะตอนนี้ ไปแล้วนะ เชื่อ ก็ ก็ไม่เกิดกินขึ้นนะ